สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมสืบเสาะอิสระ เรื่อง Amazing Color ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดนาจอมเทียน จุดประสงค์ของการเรียนรู้ เพื่อศึกษาลักษณะและสีของดอกไม้ในโรงเรียนวัดนาจอมเทียน กิจกรรมที่ 1 ดอกไม้ในโรงเรียน ขั้นที่ 1 การตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ครูและนักเรียนร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสำรวจ ลักษณะและสีของดอกไม้ภายในโรงเรียนวัดนาจอมเทียน มีการจัดกิจกรรมการสำรวจเป็นกลุ่ม โดยครูตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความคิดของนักเรียนว่า ในโรงเรียนของเรามีดอกไม้ชนิดใดและสีใดบ้าง ทักษะที่นักเรียนได้จากการสำรวจดอกไม้ภายในโรงเรียนคือ ทักษะการสืบค้น ทักษะการสังเกต และทักษะการสำรวจ จากการสืบค้น การสังเกต และการสำรวจ นักเรียนนำข้อมูลที่ได้มาบันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรม จากการสำรวจพบว่าภายในโรงเรียนวัดนาจอมเทียนมีดอกไม้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น ดอกทองกวาว ดอกชบา ดอกอัญชัน ดอกเข็ม และดอกลั่นทม กิจกรรมที่ 2 สีของดอกไม้ จากการสำรวจพบว่าภายในโรงเรียนวัดนาจอมเทียนมีดอกไม้หลากหลายชนิด หลากหลายสี ครูและนักเรียน ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และลงข้อสรุปร่วมกันว่า จะนำสีของดอกไม้ที่มีความสดสวยงาม มาวาดภาพระบายสี นักเรียนร่วมกันคัดสรรและเลือกดอกไม้ที่มีสีสันสวยงาม นำมาทำความสะอาด ตากให้แห้ง นักเรียนนำดอกไม้ที่ได้คัดสรรและเลือก มาออกแบบและจัดทำผลงานของตนเอง จากการทำกิจกรรมพบว่านักเรียนจำนวน 35 คน มีความคิดเห็นว่า ดอกไม้ที่มีกลีบดอกขนาดใหญ่และสีสันสดใส เช่น ดอกชบา ดอกทองกวาว และดอกอัญชัน สามารถนำมาวาดภาพระบายสีได้สวยงามกว่า ดอกไม้ที่มีขนาดเล็กและสีจืดชืด